สวัสดีครับ วันนี้จะมี 3 คลิปนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 เป็นคลิปสุดท้ายของวันครับ เรามาคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับประเด็นต่างๆ ในการแก้ไขพระราชบัญญัติประกันสังคมนะครับ ก่อนอื่นเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ คนที่มาดูช่วงดึกๆนี้ช่วยพี่หมอนะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งปิ๊งๆให้พี่หมอหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันถึงเรื่องการกู้ยืมเงินนะครับ มีคนแบบถามพี่หมอเยอะมากเลยเงินของเราเองทำไมเราต้องกู้ ไม่มีเหตุผลหนูไม่เอานะครับ พี่หมออยากเล่าเรื่องหนึ่งครับเมื่อเช้ามีคนโทรมาหาพี่หมอนะครับเขาโทรมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเขาบอกว่าพี่หมอหนูอยากได้เงินกู้มากเลย ตอนนี้หนูไม่มีทางออกละ หนูเป็นหนี้เงินกู้นอกระบบ ก็เลยถามว่าเป็นหนี้เท่าไหร่บอกว่า 10,000เนี่ย จ่ายทั้งหมด500 บาททุกวัน 24 วัน เป็นเงิน 12,000 บาท นี่ถือว่าถูกแล้วนะครับ เขาก็เลยบอกว่า พี่หมอก็เลยมองว่าการกู้ยืมเงินเนี่ยมันเป็นการ ช่วยเหลือผู้ประกันตนนะครับ ซึ่งฝากเงินสะสมชราภาพไว้กับตัวประกันสังคม นะครับ คนที่ทำงานมาแบบ10 ปี 10 กว่าปีนะครับ จะมีอยู่แสนสองเกือบ200,000นะครับ ถ้ากู้ได้สัก 50% ก็ได้สัก 50,000 ถึง 7-8 หมื่นนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเอามาช่วยบรรเทาได้ ถามว่าแล้วไม่มีประโยชน์อะไรก็คือคนที่เสียดอกเบี้ยนอกระบบสูงๆนะครับ หรือคนที่ติดบูโร นะครับ ก็เอาเงินตรงนี้ไปใช้ได้ ถามว่าใช้กับใครนะครับ ก็คือ 1 บางคนไม่สามารถออกจากระบบได้ ไม่สามารถเวนคืน เงินสมทบได้นะครับ อย่างเช่น คนที่อยู่มาตรา 33 ยังไงคุณก็ไม่มีทางหยุดส่งได้นะครับ เพราะฉะนั้นคนมาตรา 33 ก็อาจต้องใช้ช่องทางนี้นะครับ ในการ กู้ เงินสมทบออกไป นะครับ หรือคนที่อยู่มาตราอื่นนะครับ อย่างเช่น มาตราสมัครใจก็คือมาตรา 39 นะครับ แต่ที่สำคัญก็คือคนมาตรา 39 เนี่ย เข้ามาอยู่ด้วยสาเหตุก็คือเจ็บป่วยอยู่ต้องการใช้สิทธิรักษาพยาบาลนะครับเพราะมีเงินอยู่ก็ไม่อยากเวนคืนนะครับพอเวนคืนก็ต้องออกจากมาตรา 39 ไป เพราะงั้น ก็ยังคงต้องอยู่ใน ความเป็นผู้ประกันตนอยู่ แต่ว่าเพราะมีเงินคนมาตรา 39 ส่วนใหญ่อยู่มาตรา 33 มา โดยเฉพาะคนทำมาตรา 33 มา 10 กว่าปีเนี่ยยังมีเป็นแสน เพราะงั้นนะก็ยอมนะครับ หรือ คนที่ ออกจากระบบไปแล้วนะครับ แต่ส่งเกิน 15 ปี อยากได้บำนาญนะครับ เพราะว่าถ้าคุณอยากได้บำนาญคุณถอนเงินออกไป คุณเวนคืนกรมธรรม์ออกไป คุณจะไม่ได้บำนาญแต่คุณก็ยอมนะครับ สมมติว่าคุณอายุตอนนี้ 50 ต้นๆนะครับเหลืออีก 4 ปี คุณจะได้รับบำนาญแล้ว แต่คุณแบบมีความจำเป็นเดือดร้อนมากๆ คุณมีเงินอยู่150,000 200,000คุณขอกู้สัก 50% นะครับ ก็ 75,000 ถึง 100,000 ออกไป เมื่อครบกำหนด คุณก็สามารถที่จะเอาเงิน หรือว่าคุณยอมจ่ายดอกนะครับเอาเงินไปคืน คุณก็จะได้สิทธิ์รับบำนาญไปเหมือนเดิม ข้อที่จำเป็นของการกู้ยืมเงินก็คือดอกเบี้ย พี่หมอแนะนำเลยนะครับว่า ถ้าป้องกันไม่ให้คนมากู้เนี่ยให้เฉพาะคนที่จำเป็นจริงๆนะครับ ซึ่งต้องการจะใช้เงิน ก็คิดดอกเขาครับ เหมือนประกันชีวิตนะครับ ประกันชีวิตคิดดอกในเรื่องของกู้กรมธรรม์ นะครับ ประกันชีวิตเราคือส่งเบี้ยนะครับ กู้กรมธรรม์ ประกันสังคมเราก็คือส่งเงินสมทบนะครับ กู้เงินชราภาพออกไป เท่านี้ครับก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ซึ่งเป็นแบบทางเลือกทางรอดเป็นอีกหนึ่งสิทธิ์ สำหรับคนที่ เดือดร้อนมีเงินสมทบตัวเอง และยังต้องการคงสิทธิ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาวะจำยอมของมาตรา 33 นะครับ ซึ่งถอนออกไปไม่ได้ เวนคืนออกไปไม่ได้ ก็มากู้นะครับ มาตรา 39 ที่เจ็บป่วยอยู่ หรือต้องการสิทธิ์อื่นๆนะครับ นอกจากเจ็บป่วยก็จะมีแบบทุพพลภาพนะครับ มีกำลังจะมีลูกนะครับ เลี้ยงดูบุตรคลอดบุตรนะครับ หรือ สิทธิ์ในเรื่องของแบบการค่าทำศพ ค่าปลงศพอะไรพวกนี้ครับ ยังคิดว่ามันเป็นประโยชน์อยู่ เพราะงั้นคุณก็กู้ออกไปนะครับ สุดท้ายเลยก็คือสำหรับคนในกลุ่มที่หลุดออกผู้ประกันตนแล้วนะครับ ไม่ได้เหลืออะไรแล้ว ไม่มีสิทธิ์อะไรแล้ว เหลือแต่สิทธิ์เดียวก็คือสิทธิ์ในเงินชราภาพ แล้วยังอยากที่จะได้เงินบำนาญอยู่ในกรณีที่ส่งเกิน 15 ปีนะครับ คนที่ออกไปแล้วส่งเกิน 15 ปี แล้วยังหวังว่ายังอยากได้บำนาญอยู่นะครับ คุณขาดอีก 5 ปี 4 ปี 3 ปี 2 ปี แต่คุณมีภาวะจำเป็นต้องใช้เงินในช่วงนี้ ในช่วงที่เดือดร้อนนี้ คุณก็ขอกู้ เงินชราภาพออกไป โดยยอมเสียดอกในอัตราที่เหมาะสมครับ อันนี้คือโดยทั้งหมดทั้งรวมแล้วพี่หมอเชื่อว่า 3 หัวข้อเรียกร้องที่เราเรียกร้องกันนะครับ 1 ขอเลือกได้นะครับ ชีวิตเราเลือกเงินบำเหน็จบำนาญเมื่อเรา เกษียณนะครับ 2 ก็คือขอคืน ขอคืนนี้พี่หมอมองว่าเป็นกรณีซึ่งคนไม่ได้อยู่มาตรา 33 39 40 แล้วไม่อยากอยู่แล้ว ลาออกไปก็ขอเวนคืนออกไปเลยนะครับมีความจำเป็นสุดท้ายเลยก็คือขอยืมขอกู้ ตรงนี้จะเป็นทางเลือกทางรอดสำหรับคนที่ยังคงต้องอยู่ในระบบมาตรา 33 39 ที่อยากจะรักษาสิทธิ์ 6 ประการนะครับ แล้วก็ คนที่ ส่งมาแล้วแต่ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนลาออกมาแล้ว ส่งเกิน 15 ปีหรือ 180 ตั้งแต่ 180 งวดขึ้นไป ยังคงสิทธิ์ ตัว บำนาญชราภาพนะครับเขาอยากได้บำนาญก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะสามารถ กู้ยืมเงินในสัดส่วนที่เหมาะสมนะครับพี่หมอคิดว่า 50% เนี่ยเหมาะสมนะครับแล้วก็ยอมเสียดอกให้มันเหมาะสมนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลแล้วคนที่ดูครบ3คลิปแล้วหวังว่าจะเข้าใจอย่าลืมนะครับเข้าไปทำได้ที่ lawtest.egov.go.th แล้วก็สุดท้ายแล้วจริงๆ พี่หมอขอร้องนะครับพี่หมออยากให้คน Subscribe พี่หมอเนี่ยครบ 1,000 แล้วก็ดูพี่หมอด้วยนะครับ 4,000 ชั่วโมงพี่หมอจะได้เปิดทำรายได้บ้างนะครับกับสามารถไลฟ์สดได้นะครับเผื่อว่า Facebook ถูกระงับหรืออะไรพวกนี้เราก็ยังเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อกันขอบคุณนะครับ ช่วยกด Subscribe แล้วก็กดตัว กระดิ่งปิ๊งๆนะครับให้พี่หมอด้วยขอบพระคุณครับสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ครับเจอกันพรุ่งนี้ครับ